ช่วง เอส เอ็ม อี Tour สนับสนุนโดย บริษัท True Smart International จำกัด ลานนาเรเนซองส์ศูนย์ดุลยภาพชีวิต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วง เอส เอ็ม อี Tour ในวันนี้แคนดี้อยู่ที่ลานนาเรเนซองส์ศูนย์ดุลยภาพของชีวิตค่ะ หลายๆท่านคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าดุลยภาพของชีวิตเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในพร้อมๆกับแคนดี้เลยดีกว่าค่ะ
ที่ลานนาเรเนซองส์แห่งนี้เป็นสถานที่ให้บริการการบำบัดโรคที่เกิดจากความเครียดของร่างกายแบบองค์รวม โดยยึดหลักเข้าถึงธรรมชาติ ด้วยการสร้างความสดชื่นให้แก่ลูกค้า ตั้งแต่เข้ามาในบริเวณร้าน โดยการจัดสวนธรรมชาติภายนอก ส่วนภายในตกแต่งอย่างสวยงามด้วยศิลปะและดนตรีแบบล้านนาค่ะ
ผมพาทิตย์นะครับ
ค่ะ แคนดี้ค่ะ
แคนดี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ที่มานี้สนใจทรีทเมนต์อะไรของเราบ้างครับ
คงต้องให้ทางคุณพาทิตย์แนะนำแล้วล่ะค่ะว่าที่นี่มีบริการอะไรบ้าง
ลานนาเรเนซองของเรานะครับจะมีบริการอยู่สองส่วนนะครับจะเป็นนวดบำบัดอาการเรื้อรังนะครับกับเป็นนวดผ่อนคลายนะครับ
ค่ะ
บำบัดอาการเรื้อรังนะครับจะเป็นเราจะแยกกลุ่มไว้ห้ากลุ่มนะครับอาการโรคนะครับ
ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยจะเป็นในเรื่องของศีรษะนะฮะปวดศีรษะไมเกรนตรงนี้นะครับ
ค่ะ
สองเป็นปวดประสาทแนวบ่านะครับสำหรับคนที่หันคอลำบากอันที่สามจะเป็นในเรื่องของคนที่ปวดหลัง
อืม อืม
นะครับขับรถนานๆหรือว่านั่งนานๆก็จะปวดนะฮะตัวที่สี่ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของคนที่มีปัญหาตั้งแต่ช่วงเอวลงไปถึงช่วงปลายเท้าเลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ คือช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างจะทำงานหนักอะค่ะ
ครับผม
เลยอยากจะรู้สึกว่าอยากจะให้เป็นผ่อนคลายแล้วก็เหมือนการบำบัดนวดไปด้วยเพราะว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมากเลยจะแนะนำเป็นตัวไหนดีคะ
ครับผม เอ่อตัวที่สามนี้นะฮะ upper and lower back นะเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะตรวจเช็คสุขภาพของคุณเคนดี้ด้วยนะฮะตรงนี้แต่ว่าขอเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับประวัตินิดนึง
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
นะครับ
การนวดบำบัดรักษาของลานนาเรเนซองส์ยังยึดหลักดุลยภาพของชีวิต สร้างความสมดุลจากภายในสู่ภายนอก เป็นการนวดโดยใช้ศาสตร์การนวดแบบแผนไทย เพื่อสร้างความผ่อนคลายและการรักษาในคราวเดียวกันค่ะ เริ่มตั้งแต่การสอบประวัติวิเคราะห์สาเหตุความเครียดของร่างกาย โดยผู้เชี่ยวชาญการบำบัด จนถึงขั้นตอนการนวดบำบัดตั้งแต่บ่า หลังจนถึงสะโพกและขาค่ะ เมื่อจบคอร์สการนวดบำบัดแล้ว ทางลานนาเรเนซองส์ยังมีการสอนวิธีการทำกายภาพบำบัดด้วยตัวเอง ให้นำกลับไปใช้ที่บ้านด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณแคนดี้ได้รับบริการของเราแล้ว
โอ้โฮ สบายตัวมากๆเลยค่ะ รู้สึกเหมือนแบบว่าที่ทำงานหนักมาตลอดทั้งหนึ่งเดือนเนี่ยวันนี้ผ่อนคลายสุดๆเลย
ดีใจมากๆครับ
ค่ะ ก็เมื่อกี้มีแอบให้ท่าบอกว่าต้องกลับไปต้องบริหารร่างกายยังไงด้วยใช่ไหมคะ
นั่นคือของแถมนะครับที่เราให้กับลูกค้ากลับไปนะครับ
อืม
เพื่อจะได้เป็นการเอ่อรักษาตัวเองดูแลตัวเองที่บ้านได้ด้วยนะครับผม
ค่ะนอกจากที่จะรักษาที่นี่ไปแล้ว บำบัดที่นี่ไปแล้ว
ใช่
ก็ไปบำบัดตัวเองที่บ้านได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ชมรายการ เอส เอ็ม บี Icon ของเราอยู่เนี่ย
ครับผม
มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรหรือเปล่าคะ
เอ่อให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกทรีตเมนต์ที่มาจากรายการนะครับ
โอ้โฮ ทุกทรีทเมนต์เลยนะคะ
ใช่ครับผมทั้งอ่าบำบัดแล้วก็ผ่อนคลายนะครับ
วันนี้นอกจากบริการดีๆ แล้วยังมีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะคะ วันนี้คืนนี้ต้องขอขอบคุณคุณพาทิตย์มากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ Candy และ เอส เอ็ม บี Tour ค่ะ ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ส่วนใครที่สนใจที่จะมาที่นี่นะคะ ลานนา เรเนซองส์นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆที่เรานำมาให้คุณผู้ชมนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ Candy ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ